ทอง สีทองมาหาใคร ไหนบอกสิ ไหนบอกมาม่าสิสีทองมาหาใคร มาหาใครคะ ฮะ ไหนเหมียว ไหนเหมียวสักคำให้แม่ฟังสิ ไหนเรียกสิเมียว เมียว ไหนเมียวก่อน เร็ว มีเสียงหรือเปล่า ฮะเมียว วันนี้แม่ซื้อกับข้าวมาให้สีทองเยอะเลย ไหนจานข้าวอยู่ไหน จานข้าวของหนูอยู่ไหน จานข้าวสีทองอยู่ไหนนะ อยู่ไหนนะ โอ้โห วันนี้มีกับข้าวใหม่มาฝากทองด้วยนะ ออกมาซื้อมาเต็มเลยนี่ ดูสิของใครอะ ของใครคะ ของใครคะ โอ้โห มันรู้ดีจริงๆนะ รักหมาม่าก็ตอนหิวใช่ไหมทองครับ นะครับ โอเค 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 ชัดสิ โอเค กิบมาเฮีย กิบมา Yeah โอเค โอเค It's okay สีทอง